วันนี้นะคะจะมาบอกเทคนิคให้เราฟังกันนะว่า หลายๆคนบอกว่าฉันทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ฉันทำอะไรก็มีอุปสรรค ฉันไม่ได้อย่างที่ฉันหวังเลย ฉันไม่ได้อย่างที่ฉันปรารถนาเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่อาร์มี่จะมาบอกเรานะคะว่าการที่เราจะทำอะไรให้เราสมหวังหรือทำอะไร ตามที่เราปรารถนาทุกๆอย่างเลยนะ เราต้องหนึ่งเลยค่ะ ต้องใส่ความเชื่อให้ตัวเองว่าเราเป็นมันได้ เรามีความสุขได้ เราสำเร็จได้แบบง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นคนโชคดีที่สุดของจักรวาล คุณใส่ความเชื่อลงไปค่ะ แล้วคุณจะได้สมอย่างที่คุณต้องการเลยนะ นี่คือเทคนิคของเทคนิคนะคะเทคนิคนะคะ มาบอกเล่ากันนะคะว่า คุณอยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในชีวิตรักใน ทุกธุรกิจของคุณ คุณใส่ความเชื่อลงไปเลยค่ะ ว่าคุณสำเร็จโคตรง่ายโคตรสบาย ฉันมีความสุขที่สุดในโลก นะคะ ใส่ความเชื่อและจงเชื่อมันอยู่อย่างนั้น และวางใจว่าทุกอย่างเป็นไปได้ง่ายๆ สบายๆจ้า